ดาวคู่สมพล จะเริ่มจากคำกรนะครับ มีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ แบบที่1ระวิสุขเทพเจ้า ทวยแถลง จันลาหูสำแดงเด่นชี้ ภูมิคูคู่พลแข็ง ขานเรียก สมพลนา พุธเสาดาวเยื่องนี้ ยิ่งล้ำกำลัง ต่อไปเป็นคำกรแบบที่2นะครับ อาทิตย์กับศุกร์แจ้งจงจำ จันทร์ร่วมราหูกำหนดให้ อังคารกับครูสำเนียกนึกนาพ่อ พุธคู่กับเสาไซ สี่นี้สมพล ดาวคู่สมพลนะครับ เป็นดาวที่ เมื่อ ดาวทั้งสองดวงหรือตัวเลข2ตัวเนี่ยมารวมกำลังกันแล้วนะครับ ก็จะได้ รวมกันเท่ากับ 27 นะครับ แล้วเมื่อทั้ง4คู่นี้รวมกันแล้วนะครับ ก็จะได้108กำลัง108ก็จะครบทั้งดาวทั้งหมดก็คือ108นะครับกำลัง นะครับ ก็ ในเบื้องต้นนะครับ เราก็จะบอกก่อนว่าดาวเลข1คือดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลังก็คือ6ดาว2นะครับเป็นดาวจันทร์กำลังเป็น15ดาว3เป็นดาวอังคาร ดาวบาปเคราะห์กำลังเป็น8ดาว4ดาวพุธ เป็นดาวศุภเคราะห์กำลังเป็น17นะครับ ดาว6ดาว5ดาวพฤหัส กำลังเป็น19เป็นดาวศุภเคราะห์ดาว6เป็นศุภเคราะห์กำลังเป็น21ดาว7ดาวบาปเคราะห์ กำลังเป็น10เลข8ดาวราหู เป็นกำลังเป็น12นะครับ เป็นคู่แรกจะเป็นคู่16ก็คือดาวอาทิตย์คู่กับศุกร์กำลังดาวบวกกันก็จะได้เป็น6บวก21ก็ได้เป็น27นะครับ ดาวคู่ที่2นะครับก็คือ28ดาวจันทร์ บวกกับดาวราหู28จันทร์กับราหูนะครับเป็นคู่สมพลคู่ที่2ก็กำลังดาวบวกกันก็จะได้เป็น15บวกกับ12ก็จะได้27คู่ที่3นะครับ35ดาวอังคารบวกกับดาวพฤหัสกำลังดาวบวกกันก็จะได้เป็น8บวกกับ19ก็จะได้27คู่สุดท้ายคู่ที่4ก็เป็นดาวพุธ กับดาวเสาร์กำลังรวมกันก็จะเป็น17บวกกับ10ก็ได้เป็น27นะครับ สรุปก็จะเป็นคู่ อาทิตย์ศุกร์ จันทร์ราหู อังคารพฤหัส พุธเสาร์ นะครับ16อาทิตย์ศุกร์เนี่ย เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะมีความกระจ่างความละเอียดความชัดเจนนะครับก็เรียกว่า เรื่องเงินทองก็ไม่รั่วไหลนะครับเพราะว่า เห็นชัดว่าเงินทองเราใช้อะไรไปบ้างนะครับ ดาว28เนี่ยก็เรียกเป็นคู่สมพลอีกคู่หนึ่งที่เหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับเพราะว่า ก็เป็นการหมุนเงินและลงทุนเงินก้อนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็35เนี่ยก็คือทั้งความ3กล้าแข็งขยัน5วิชาการเพราะฉะนั้นก็คือ เหมาะที่จะทำงานด้านแบบ วิชาการที่ไม่ได้คิดอย่างเดียวลงมือทำด้วยนะครับเป็นนักปฏิบัติด้วยเป็นนักวิชาการที่ลงมือปฏิบัติด้วย ส่วน4กับ7 4นี่ก็คือดาวพุธเจรจาเก่ง ดาวเสาร์นี่ก็ทำงานไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แบบเหมาะที่จะทำงานอะไรที่ต้องแบบ การพูดการจาการขยันเป็นนักขายของมือหนึ่งได้เลยนะครับ ก็จบนะครับสำหรับดาวคู่สมพลครับผม